ต่อกันที่กิจกรรม คาร์ฟรี เดย์ นะคะ นอกจากในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วหลายจังหวัดประชาชนต่างก็พร้อมใจกันร่วมรณรงค์ลดการใช้รถส่วนตัวเพื่อลดการใช้พลังงานและลดปัญหาภาวะโลกร้อนเช่นกันค่ะ ชาวจังหวัดลำปางจำนวนมากร่วมแปรขบวนจักรยานเป็นรูปธงไตรรงค์ก่อนที่จะปั่นจักรยานไปตามถนนสายต่างๆรอบตัวเมืองระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตรในกิจกรรมวัน คาร์ฟรี เดย์เพื่อรณรงค์ลดการใช้พลังงานและลดปัญหาภาวะโลกร้อนรวมทั้งสนับสนุนให้ประชาชนหันมาใช้จักรยานในชีวิตประจำวันมากขึ้นค่ะ
ยานยังมีอยู่น้อย
เช่นเดียวกับที่จังหวัดน่านประชาชนร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานลมหายใจที่เมืองน่านเพื่อรณรงค์ลดการใช้พลังงานลดปัญหามลพิษรวมทั้งปัญหาการจราจรและอุบัติเหตุ
เรายังเสริมในเรื่องของจิตใจ ปั่นจักรยาน
โดยใช้เส้นทางจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านไปยังวัดเจดีย์ตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่านซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปะงานปูนปั้นวิถีชีวิตพื้นบ้าน
ลมหายใจที่เมืองน่าน
และยังมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุสามแผ่นดินคือไทยอินเดียและศรีลังกาไปประดิษฐานไว้ณวัดแห่งนี้ด้วยค่ะ ส่วนที่จังหวัดชัยนาทประชาชนทุกวัยทุกกลุ่มอาชีพร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานรณรงค์ลดพลังงานพร้อมทั้งร่วมกันปลูกป่ากิจกรรมปั่นจักรยานของชาวจังหวัดชัยนาทจัดชัยนาทจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะมีการรวมตัวทุกเย็นวันอังคารและวันพฤหัสบดีโดยมีนักจักรยานร่วมปั่นจักรยานครั้งละกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันจากบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดค่ะ ที่จันทบุรีก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะคะที่จัดกิจกรรมรณรงค์วันปลอดรถลดโลกร้อนหรือว่า คาร์ฟรี เดย์ สองพันสิบสาม โดยมีการปั่นจักรยานกว่า ห้าร้อย คันจากชมรมนักปั่นจักรยานในพื้นที่เทศบาลเมืองจันทบุรีเพื่อร่วมรณรงค์บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดค่ะ ต่อกัน